อืม เขียนเองค่ะ เพราะเราสวยแล้ว
อืม
ไม่ต้องจ้างช่างค่ะ มือที่เห็นก็เป็นมือของเราเอง
อ้าวโปะแล้ว เพราะว่ามือเข้ามาสองอัน
อืม
เขียนให้เด็กมันดูนะคะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะดีๆ
อืม
ปากไม่ต้องทาก็ได้นะ
เหนื่อยค่ะ
อุ้ยเลอะไปหมดเลยใต้ตา
เหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก ดิฉันเหนื่อยค่ะ ไม่เอาไว้ข้างหลังนะไม่เดี๋ยวดี
อุ๊ยเอ้า เมื่อกี้ยังไม่มีผมเลยอะ ผมมาจากไหนพี่ก๊อฟ
ตายแล้ว ผมมันมา
อะไรเนี่ย
ผมมัน
เอ้า
ผมมันในนี้มาได้ค่ะเชื่อมจิตมา
เอาเหรอ
อืม
เชื่อมจิตเชื่อมใจเลยเหรอ
ผม ใช่ผมมันเป็นการเชื่อมมา
เป็นสาวฝรั่งเหรอวันเนี้ย
ถูกต้องค่ะเพราะเราคือผู้ชนะในวันนี้
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
ชนะ The Winner นะคะ
อุ้ยแต่แล้วจมูกจมูกไหลใช่ไหม
ได้นะ
เออเป็นเป็นฝรั่งเลย
ตายแล้วเป็นสาวลูกครึ่ง พ่อหรือแม่คะที่เป็นยุโรปบอกมาเดี๋ยวนี้
คนข้างบ้านค่ะ
อ้าวตายแล้ว จะเป็นลูกคนข้างบ้านเหรอ
ใช่ อันนี้จะใช้มือ
อืม ทุกคน ฉ่ำไหมล่ะ เสร็จแล้ววันนี้
เนี่ย เนี่ยเก็บไว้ได้
ไม่บอกนะคะว่าไปไหน
อันนี้ต้องใช้แล้วเนาะ
ติดตามกันเองแล้วกันเนาะ
อันไหนไม่ได้ใช้
เดี๋ยวหนูไปเติมน้ำนะ
เสร็จแล้วปากรับหน้าหน้ารับปาก ปากทำไมไม่ใส่เอ่อก๊อตเกิร์ตอะไรบ้างอ่ะ
ใส่แล้ว
ใส่ตรงไหนอ่ะ หวงก๊อตเนาะ แต่งหน้าก็แบบแต่งทีไปที จ้างตั้งสองสามหมื่นแต่งหน้าแค่นี้เหรอ
เออถือว่าสิ
ที่จริงไม่ต้องแต่งหน้าก็คือผมก็คือได้เลยนะเนี่ยเอาดีๆอืม
จริงดูอุ้ยแต่หน้าสวยเนาะวายพอหน้าเขาได้ดูจมูกด้วยเออว่าดูจมูกดูตาเฉียวด้วยเห็นปะล่ะดูดูสวยว่ะ
อืม เอ อ จมูกอาจารย์จำรูนให้มาค่
ดูสวย
เดี๋ยว
ะ
ดูสวยจริง
ย่าเขาจะมาเอาน้องนะ
อืม น่ารักอ่ะ
เขาจะมารับน้องตอนเก้าโมง
ได้เนาะพี่กอมเนาะ
ได้อันนี้ได้
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ป่ะ
ใช่เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูว่าเอาก้อนลงอย่างนี้นึงดีกว่า
ก็พอดี
อ่ะก๊อตก๊อตไหนขอก๊อตหน่อยสิ
ก็พอดีเดี๋ยวตื่นก่อนแหละแม่จะขอให้เขาหน่อย
ทุกคนเดี๋ยวดูก๊อตนะ
ขอเติมกรอสหน่อยให้มันแบบฉ่ำวาวหน่อย
อืมดูแบบ ดูแบบไม่ค่อยมีก๊อฟนะดูแบบก๊อตไม่มี
ป้าก็โทรไปบอกหนูน้องแม่เฉย โอเคเดี๋ยวหนูบอกน้องจ้ะ
อืม
เอาของเล่นให้น้องด้วยนะ
อันนี้ไม่ใช่ก๊อตนี่
นี่อันนี้ก้อนเนี่ย
แมคโครเขาแหละแมคชุด
นี่
อ่
แมคโครเขาน่ะ
มันดู มันดูว
า
โอเค
าวๆหน่อย
เลิศ
อืมมันดูวาวให้มันดูแบบ
แม่มีหนูเตรียมของให้
ไม่เจ็บอ่ะไม่ชี้ชนอ่ะ
ทุกคนผมสวยไหมคอมเมนต์มา ปากสวยไหมผมสวยไหมหน้าสวยไหมคอมเมนต์มาตาสวยไหม งานเช้า
อืม
นะคะ